สวัสดีค่ะนักเรียนชับบ้นมัธมศึกษาปีที่หที่น่ารักทุกคนบ่ายวันศุกร์นี้กลับมาพบกับครูแป้งในวิชาประวัติศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะค่ะในสัปดาห์ที่ผ่านมานักเรียนจําได้ไหมคะว่าเราได้เรียนเรื่องอะไรไปแล้วค่ะจําได้กันไม่เอ่ยในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องของการก่อตั้งอาณาจากักรอยุธยาไปแล้วนะคะ สำหรับชั่วโมองนี้เรายังอยู่ในเรื่องของอาณาจักรอยุทยากันอยู่ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจในสมัยอยุธยานั่นเองค่ะค่ะแล้ว,วันนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะพัฒนาการด้านเศรษฐกิจของอยุธยานะคะด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมทั้งด้านทำเลที่ตั้ง ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติคืออาณาจักรอยุธยาตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ําซึ่งเหมาะสมแก่การเพราะปลูกเป็นอย่างมากพืชสําคัญที่ปลูกกันมากคือข้าวรองลงมาได้แก่พริกไทยฝ้ายหมากมะพร้าวและผละไม้อื่นๆลักษณะทางเศรษฐกิจเป็นการเกษตรแบบพอยังชีพที่ต้องพึ่งพาธรรมชาติ ส่วนการทำการค้ามีความเจริญรุ่งเรืองเนื่องจากทาเลที่ตั้งสะดวกแก่การคมนาคมทางน้ำและอยู่ไม่ไกลจากทะเลสามารถทำการค้าได้ทั้งการค้าภายในและการค้าภายนอกอาณาจักรกับต่างประเทศลักษณะการค้าสมัยอยุธยาเป็นการค้าแบบผูกขาดซึ่งดำเนินการโดยพระมหากษัตริย์เจ้านายและขุนนางมีพระคลังสินค้า เป็นหน่วยงานที่ดูแลผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับการค้าภายในและภายนอกอาณาจักรรวมทั้งดูแลเกี่ยวกับการติดต่อกับต่างประเทศด้วยการค้าภายในกรุงศรีอยุธยาและบริเวณรอบเกาะเมืองอยุธยามีตลาดอยู่มากมายมีทั้งตลาดบกและตลาดน้ำ ส่วนการค้าภายนอกนั้นอยุธยาถือเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยระยะแรกมีการเปิดให้ค้าขายโดยเสยรีจนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมขึ้นครองราชจึงได้มีการตั้งกรมพระคลังสินค้ามาควบคุมดูแลการค้ากับต่างประเทศ เราติดต่อค้าขายกับต่างชาติแบบนี้ก็แสดงว่าจะต้องมีสินค้าที่เรานำเข้าจากต่างประเทศและสินค้าที่เราส่งออกไปขายต่างประเทศเหมือนในปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับครูใช่แล้วค่ะแต่สินค้านั้นแตกต่างกันไปตามการเวลาอย่างสินค้านำเข้าที่สําคัญในสมัยอยุธยาคือผ้าแพรผ้าลายทองเครื่องลายครามมาจากจีนส่วนสินค้าที่มาจากยุโรปก็คือเครื่องเหล็กปืนปืนใหญ่ และกระสุนดินดำค่ะส่วนสินค้าส่งออกที่สำคัญคือข้าวน้ำตาลเครื่องเทศไม้กฤษณนาหรือไม้หอมไม้สักครั่งซึ่งครั่งเป็นแมลงชนิดหนึ่งจำพวกเพลี้ยถือเป็นศัตรูต่อพืชตามธรรมชาติแต่ว่าเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์เพราะครั่งจะขับสารชนิดหนึ่งออกมาเรียกว่าครั่งมีลักษณะเป็นยางหรือชัน มีประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมต่างๆอย่างมากมายทั้งเป็นประโยชน์ต่อแพทย์แผนไทยอีกด้วยงานช้างนังสัตว์และแร่ธาตุต่างๆในระยะต่อมาการค้าขายกับต่างประเทศนั้นจะดำเนินการโดยพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์และขุนนางผ่านทางหน่วยงานที่เรียกว่าพระคลังสินค้า ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศโดยกำหนดให้สินค้าแต่ละประเภทนั้นเป็นสินค้าต้องห้ามที่ต้องผูกขาดกับพระคลังสินค้าเช่นข้าวเกลืองาช้างนอแรดไม้กฤษณาเป็นต้นซึ่งชาวต่างชาติจะมาซื้อสินค้าจากราษฎรโดยตรงไม่ได้จะต้องติดต่อผ่านพระคลังสินค้าค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของอยุทยามีอะไรบ้างปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจมีอยู่2ประการด้วยกันค่ะคือ 1. ทําทำเลที่ตั้งของอยุทยาอายุธยามีแม่น้ำลำคลองมากมายและอยู่ไม่ไกลจากทะเลส่งผลให้อายุทยาเป็นศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาค สามารถติดต่อค้าขายกับดินแดนภายในและภายนอกได้สะดวกส่วนปัจจัยที่2คือความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมาชาติอยุธยามีทรัพย,รพยากรอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าป่าไม้แร่ธาตุหรือสัตว์ป่าซึ่งทรัพยากรต่างๆเหล่านี้เป็นที่ต้องการของพ่อค้าชาวต่างชาติครับเก่งมากเลยคะ่ะนักเรียนเราไปนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงโน้นกันก่อนนะคะแดดเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวนักเรียนจะไม่สบาย เมื่อนักเรียนได้รับชมพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจและปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจของอุธยาไปแล้วต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูรายได้ของอาณาจักรอุทยากันต่อเลยนะคะในสมัยอยุทยากรมคลังทำหน้าที่จัดเก็บภาษีอากรแล้วรวบรวมรายได้อื่นๆเข้าสู่ท้องพระคลังรายได้ที่สำคัญของอยุธยามาจาก 1. จังกอบ 2. อากร 3. รือชา 4. สวยแรงงาน 5. รายได้จากการค้าของพะระลังสินค้า 6. รายได้จากประเทศลาดเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรายได้ที่คุณครูกล่าวมาทั้ง6อย่างนะคะ 1. จังกอบจังกอบก็คือภาษีที่เก็บตามด่านจากเรือสินค้าหรือยานพาหนะที่บรรทุกสินค้าโดยชักส่วนที่เป็นสินค้าหรือเก็บเป็นเงินแทน 2. อ,อากรนะคะอากรก็คือภาษีที่เก็บจากการประกอบอาชีพของราษฎรเช่นการทำนาการทำไร่หรือจากการอนุญาตให้าราษฎรดำเนินกิจกรรมต่างๆเช่นเก็บของป่าหรือจับปลา 3. ารือชารือชาก็คือค่าธรรมเนียมต่างๆที่เก็บจากราษฎรเมื่อทางราชการให้บริการแก่ราษฎรเฉพาะเช่นค่าธรรมเนียมในการฟ้องร้องกันในศาล ต่อมาเรามาดูสวยแรงงานนะคะสวยแรงงานก็คือไพ่ที่ต้องตอบแทนราชการด้วยการทำงานให้หลวงเรียกว่าเข้าเวรผู้ที่ไม่ได้เข้าเวรต้องส่งสิ่งของที่ทางราชการต้องการมาทดแทนเรียกว่าส่งสวยต่อมาคือรายได้จากการค้าของพระคลังสินค้านะคะโดยพระคลังสินค้าทำหน้าที่ควบคุมสินค้าเข้าออกสินค้าต้องห้ามราษฎรไม่มี สิทธิ์ที่จะขายให้กับชาวต่างชาติได้โดยตรงต้องนํามาขายให้กับพะักังสินค้าและผักังสินค้าจะเป็นผู้จัดขายให้กับต่างชาติเองค่ะสุดท้ายคือรายได้จากประเทศสลาดนะคะรายได้จากประเทศสลาดก็คือการส่งเครื่องราชบรรณาการเช่นต้นไม้เงินต้นไม้ทองและของมีค่าอื่นๆมาถวายให้แก่พระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกันคิดกันต่อนะคะเพื่อที่นักเรียนจะใช้เป็นแนวทางในการตอบคำถามในใบางานที่คุณครูมอบหมายให้นั่นเองค่ะร่วมด้วยช่วยคิด,ด,คดเศรษฐกิจในสมัยอยุธยามีลักษณะอย่างไรเรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ เศรษฐกิจในสมัยอยุธยาราษฎรมีการประกอบอาชีพต่างๆมากมายแตกต่างกันไปเพราะมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์มีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมากผลผลิตที่เกินความต้องการก็นำไปขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราส่วนรัฐบาลมีรายได้จากการค้าขายกับต่างประเทศและจากการเก็บภาษีจากราษฎร เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนชมคลิปวิดีโอไปแล้วนักเรียนได้รับความรู้เพิ่มขึ้นจากเดิมไหมคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนในสัปดาห์ที่มันผ่านมานะคะและในสัปดาห์หน้าเราจะมาพบกันในเรื่องของการปกครองสมัยอยุธยากันต่อค่ะวันนี้ คุณครูก็ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนและการทำงานนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ